โอ้โห
อืมสนุกสนานมาก
แม่เป็นไงโฉมงามปักตะไคร้ไปเจอเสกเขาให้
ค่ะ แสก
แสก
เขาบอกเขาเป็นแสก
เขาเป็นแสกไม่ใช่
แสก
น้องแสก
เสก
น้องแสก
น้องแสก
แสกโซโล
มาเฉียดเฉียดกับเสกเลย
อืม
โอ้
แต่หน้าถ้าผมเห็นเขาแล้วผมอยากจะเป็นให้เขาเป็นโซโลนะ
โซโลไปเลย
จะได้ล็อกไว้เลย
ใช่ไหม มีกุญแจ โถ่เอ้ยดีนี่เขาร้องเพราะนี่ไม่ต้องเลิกไปเล่นลิเกตลอดชีวิต
ค่ะ อ
เออืเฮ้ยมีความสามารถนะ
ม
เนอะเดี๋ยวนี้คือถึงได้บอกว่ารายการเราเนี่ยชอบให้โอกาสคนที่ด้อยโอกาสไง
ค่ะ อืม
ครับผมครับ
จริงๆเขามีความสามารถนะเสียงดีด้วยอ่ะ
สวัสดีครับ
เพียงแค่บุคลิกเขาดูงุนงำไปหน่อยนึง
โอ้
<laughs> ดูน่ากลัวไปหน่อย
ปักตะไคร้นี่ก็แต่งเองร้องเองเหมือนกัน
ปักตะไคร้มีที่มาแต่งเองเหมือนกันฮะเพราะว่า
ปักตะไคร้ก็มีที่มาเหมือนว่าโอ้ยฝนมันตกฟ้ารั่วตกไม่หยุดไม่หย่อนเลย
ใช่ วันนั้นผมไปเล่นที่จันทบุรีจำได้ไปเล่นที่จันทบุรีแล้ว
ค่ะ
ครับ
ปีเตอร์จะต้องเล่น3 ทุ่ม
อืม
วงนักเรียนเด็กจะต้องเล่นก่อนเวลาของปีเตอร์
ค่ะ
อืมอืมอืม
พอเด็กนักเรียนเนี่ยเขากำลังเริ่มเล่นเพลงของเสกเนี่ย
ค่ะ
ไอ้สมสารติงนึงและติงแล้วฝนมาเลย
โอ
อื
ฝน้มาแดนเซอร์วิ่งลง
ม
แตกกระจายเลยนะ
เวทีทุกคนแตกกระจาย
ค่ะ
ชุดไปทางยกทรงไปทาง
ใช่
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
<laughs> ทุกอย่างกระจุยกระจาย
เออ
ทีนี้ผมก็ต้องวิ่งหาที่หลบฝนอ่ะมันตกแรงมาก
ค่ะ
เขาไปเห็นร้านค้าที่เป็นเพิงร้านค้าพอนั่นได้เขาวิ่ง
พอหลบฝนได้ก็วิ่งเข้าไปหลบฝน
ร้านก๋วยเตี๋ยว
อ
เอาไปหลืบในนั้นผมหลบฝนได้แต่คุณหลบฝนไม่ได้นะ
ม
เพราะว่าเมียผมชื่อฝนเนี่ย
<laughs>
เล่นมุกกันได้นะ
หลบไม่ได้หรอกต้องมีเมียชื่อฝน
<laughs>
ทีนี้ พอเข้าไปหลบปุ๊บแม่ค้าเขาพูด โอ้โหไม่น่าตกเลยฝนเนี่ยแล้วก็คุย
เออ
อืม
แม่ค้าแบบทุกคนก็มาลุมกันอยู่ในร้านแม่ค้าเยอะไปหมดเลย
โอ้ทั้งแดนเซอร์ทั้งทีมงานนัก
ค่ะ
ได้
ดนตรีพิธีกรมารวมกันที่ร้านค้าหมด
อืมฝนตกอะเนาะก็มาหลบฝนกัน
ลุม ฉัน ไม่น่าตกเลยกำไรขายได้อยู่เนี่ยอะไรเงี้ยแม่ดนตรีก็เลยไม่ได้ดูเนี่ยนักร้องมานั่งเปียกเป็นหมามาหลอกมาแลกอยู่เนี่ย
อืม
เปียกซอกแซกพวกบ้องแบกบ้องแบก
แม่ค้าบอกว่านักร้องกันนั่งกันเป็นหมาเปียกอยู่เนี่ยไอ้เราก็มองอ้าว
หมาเปียก <laughs>
ทีนี้แกบอกว่า ยายพินแกตะโกนไปอีกร้านหนึ่ง
อืม อ๋อตะโกน
ฉันบอกแล้วไงบอกให้ลูกสาวแกมาปักตะไคร้ถ้าลูกสาวแกปักตะไคร้รับรองฝนไม่ตกหรอก
เออ โอ
เขามีค้วามเชื่ออย่างนั้น
โบราณ
อืม
เขาเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
โบราณโบราณ
คือเขาเชื่อจริงจัง
เออ
เขาเชื่อจริงจังเลยทีนี้
เลยใช่ไหมคะ
เออ
บอกแล้วให้มันมาปักไหมไม่ได้มันมา
เออ
อื
เออ
ไอ้ลูกชายก็บอกโอ้ยถ้ามันมาปักอะกลัว
ม
เออ
มันจะตกอีก8 หาเขาบอก <laughs> เอ้ยเราก็มีความรู้สึกว่าป้าคนนี้เชื่ออีกคนนึงก็พูดเล่นมา
อ๋อ
อ่า
อ่า
ก็เลยให้ลูกน้องเอ้ย ชื่อหนึ่งหนึ่ง
จดหัวข้อไว้หน่อย
นี่ปากกาไปหน่อยปะ
เอ
ปัก
อ
อืม
ตะไคร้เลยเขียนด้วยปักตะไคร้อยู่ด้วยนะ
อืม
ค่ะ
เราก็มองแล้วเอามาจากเพลงโลโซเต็งหนึ่งเด็ดเต็งเด้งเด้งเด็ดเด้งเด้งเด้งเด็ดเด้ง
อื มสมสาร
เพราะไอเด็กมันเล่นอยู่เมื่อกี้มันอยู่ในหัวเราอยู่เต็งเด้งเด็ด
เออ
ค่ะ
เต็งเด้งก็ฝนมันตกก็ฝนมันตกยังฟ้าลัว
อืม
อืม
มืดดำสลัวตกไปทั่วจนตกใจ จะออกไปโน่นออกไปนี่ก็ไม่ได้ฝนตกมากมายทำยังไงฝนจึงจะหยุดแล้วก็พับเก็บไว้ใส่กระเป๋าไว้แล้วมาแต่งต่อที่กรุงเทพ
อืม อีกหนึ่งเพลงแล้วกันค่ะเพลงโฉมงามอันนี้มาอัลบั้มใหม่แหละ
เพลง อัลบั้มใหม่โฉมงามนี่ผมแต่งเพื่อให้เกียรติกับ คนผู้หญิงให้เกียรติผู้หญิงที่มีอาชีพโชว์สรีระ
อื
อืม
ม
ผมจะให้เกียรติพริตตี้
ค่ะ
พิตตี้โคโยตี้
โคโยตี้แดนเซอร์เนี่ย
อ่า
ถ้าไม่มีน้องๆเหล่านี้ความสวยงามบนเวทีในงานรื่นเริงจะไม่มีเลย
อ
อื
เธอืคือ
ม
ม
สีสันที่ดีมาก
คุณเข้าใจมองเห็นคุณค่าของน้องๆเหล่านี้เพราะว่า
ค่ะ
ถ้ามองบางคนก็มองในถ้าหื่นหน่อยก็จะมองในรูปแบบว่าไอ้นี่ไปเลยเซ็กไปเลยแต่
<laughs> ใช่
อืม
ถ้าอีกคนนึงมองในลักษณะว่าเออมันเป็นศิลปะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ที่เป็นองค์ประกอบให้กับ
ใช่
นักร้องที่อยู่
ซึ่งมันทำให้ทุกอย่างมันครบและสมบูรณ์คือเพลงนี้แต่งเพื่อให้เราได้มองเห็น
มันดูสวยงามนะ
ครับ
คุณค่า
อืม
ใช่ครับ
ของน้องๆเขา
ใช่
ครับ
ด้วย
ครับใช่ครับ
ครับ
เมื่อสักครู่พอรันดูน้องๆเขาเต้นรันก็เพลินเหมือนกันเนาะ
ครับ
เฮ้อนี่โลก
ดูจิ้มลิ้มไปหมดเลย
และที่สำคัญ ปีที่แล้วออกแนวอัลบั้มกับท็อปไลน์ก็คือรำวงย้อนยุคคู่กับน้อง
ลำวงย้อนยุคครับ แนนซี่ท็อปไลน์
ค่ะ
พอมาปีนี้ออกมาใหม่เป็นอัลบั้มชาโด
อืม
ชาโด
ค่ะ
ชาโดนี่ทำไมถึงต้องหยิบยกชาโดขึ้นมา
คือชาโดกับลำวงย้อนยุคมันจะใกล้ๆกัน
อ
อ่า
เพราะยุคืสมัยที่
ม
วงป่าสักคอมโบ
ค่ะ
ครับ
เขาเล่นเนี่ยก็อย่างสมมติว่าถ้าเพลงลำวงก็ เลียมเคยลำดูหรือมาทำใจน้อยเป็นลำวงย้อนยุคแต่ถ้าชาโดก็ต้อง
ทีนับทีนะนะนะ จ้าจ้า อ่า
ลองดูสิอกใครไม่พังเธอทำให้ฉันหวังครั้งใคร
โอ
ยุคนาดอน้ที่เอาเพลงฝรั่งมาเนื้อร้องทำนองเนี่ยมันฮิตมาก
วง PM5
อื ม
PM ไว้ถูกต้อง
ดอนสอระเบียบดังมากครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ครับผม
ชาโดโอ้โห
ครับ
อย่างยูเมนบีไลท์นะ
You may be like
ค่ะ
พอแก้วแตกเพ่งแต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 งโอ้โหหน้าร้านวัยรุ่นติดหอ
แต วดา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 ว
อ๋อ
เสร็จแล้วก็เฮ้ยอะไรรู้ใครอะไรเงี้ยไม่ก่อน
พักเดียววัยรุ่นกอง
โอ้โหกองกันอยู่ข้างหน้าตีกันเละเลย
อันนี้คือเอ่ยถึงว่ายุคสมัยของเพลงลูกทุ่ง
เมื่อก่อนในยุค
ครับครับ
ในแต่ละ
รุ่นพี่ต๋องเนี่ยโอ้โหยูเมมีไลท์
รูปแบบอืม
ยูไม่
เนี่ยโอ้โ
ค่ะ
มีไรล็อกฟอทอม
ห แอดคาราบาวก็บัวลอยอ่ะบอกขึ้นบัวลอยมาเอาแล้วเตรียมตัวแล้วหลบที่กำบัง
อืม อืม สนุก
นี่มัน
ครับผม
สนุกพี่ต๋องเขาแหละตอนนี้
สนุกสนาน ครับสนุกมากเลย
อยากให้พี่ปีเตอร์พูดถึงแนวเพลงของลูกทุ่งในปัจจุบันหน่อยละกันแล้วก็น้องๆที่ตอนนี้เข้ามาเป็นนักร้องลูกทุ่งในปัจจุบัน
ครับครับ
ครับ
ค่ะ
เพลงลูกทุ่งในปัจจุบันเนี่ยจริงๆอยู่โลกมันก็หมุนไป
ครับ
แล้วเพลงเนื้อเพลงลูกทุ่งเนี่ยเขาแต่งตามยุคตามสมัยอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
แต่งณเหตุการณ์นั้นๆแต่งให้
ค่ะ
อืม
เห็นความวิถีชีวิตแต่งให้เห็นความเป็นอยู่และแต่งอยู่ในปัจจุบันที่ยุคไหนคือยุคที่ลูกทุ่งก็แต่งมาอย่างสมมติว่าหอมเอ่ยหอมดอกกระถิน
ครับ
ก็ยุคมนต์รักลูกทุ่ง
โน่นเลยโน่นโน่นโน่น
อืมนู่น
เล่าเรื่องราวมาเห็นภาพหมดเลย
เห็นดอกไม้เห็นถึงความ
ครับ
ใช่
สายลมแสงแดดธรรมชาติ
สวยงาม
ใช่
กลิ่นโคลนสาบควาย
อืม
ถูกต้องแต่พอมาลูกทุ่งยุคนี้มันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามสมัย
ค่ะ แล้วก็จะพูดถึงเรื่องมือถือนะ
พูดถึงมือถือครับผม
เฟซบุ๊กไลน์
พูดถึงมือถือเฟซบุ๊กไลน์อะไรอย่างเงี้ย
คอม
อ่
ครับผม
ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคำว่าลูกทุ่ง ยังไงก็ต้องเป็นเพลงที่ต้องมีสัมผัสนอกสัมผัสในที่ดี
นี่
อืมนี่
เป็นสัมผัสนอก
นะครับ
สำคัญ
อยู่ในขนบประเพณี
ค่ะ
ธรรมเนียมของเราที่ดี
วัฒนธรรมไทย
ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะสัมผัสนอกสัมผัสใน
ในครับ
ค่ะ
นะฮะกาบโครงกรเนี่ย
ครับ ถูกต้องครับ
ให้มันชัดเจน
ใช่ครับ
ค่ะ
อักขระด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
ภาษาด้วยออกให้มันชัด
ใช่ครับใช่ครับ
นะ มันควบกล้ำ
ค่ะ
ใช่คำควบกล้ำใช่ครับ
ให้มันชัดเจนใช่ไหมพี่เตอร์จะบอกแบบนี้
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ย นอกจากจะมีอัลบั้มนะฮะและตอนนี้สังกัดท็อปไลน์ไดมอนด์
ผมท็อปไลน์ไดมอนด์ครับ
ครอบครัวเป็นไงตอนนี้ครอบครัว
ก็ผมก็
ธุรกิจเห็นบอกว่ามีธุรกิจด้วย
ครับผมตอนนี้ธุรกิจของผมก็
อืม
ให้ ทีมงานของผมเนี่ยเพาะถั่วงอก ออร์แกนิก
อ๋อ
ถั่วงอกนะนะอ
ถั่วงอก ออร์แกนิกครับ
โอ
๋อ
ผม
้แล้วมีอะไรเห็นบอกมีสนุกเปิดที่บ้านแม่ไหมที่
ค่ะ
มี
ปราจีน
ที่ประจิงก็เปิดโต๊ะสนุก อยู่3ตัว
ค่ะ
<laughs> คือเอาไว้ให้เด็กๆฝึก
ออกกีลังกำลัง
ออกกำลัง
กีฬา
กายกีลังกำลังกายนะฮะ
อันนี้คือเป็นภาษาด้วยใช่ไหมคะออกกีฬาไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ อันนี้พูดผิด
โธ่ เอ้ยหนูก็เรียนแบบเลย
ออกกำลังกายทักษะ
ค่ะ
ตัวเราก็ชอบเล่นนะไก่เป็นเกมกีฬาอย่าง
มันเป็นเกมกีฬาในร่ม
ค่ะ
ครับผม
นะไม่ต้องไปตากแดดอะไรนะ
ครับผมพี่ต๋
อืม
แทงอย่างเดียว
องเจอกับผมสักโต๊ะแม่
อยู่แล้ว
อื
ไฟฟ้า
ม
ไฟ
เอาไว้หลังจบรายการนะ
ฟ้า มีนี่มีเอกราชสุขสันต์วันสว่างปีเตอร์โฟดีฟายเนี่ยเขาจะเจอประจำสนุก
<laughs>
ค่ะ
ไผ่บางทีไผ่ก็มาด้วย
เอาไผ่เหรอไผ่มีแผ่นไหมฮะ
<laughs> ครับ
ท้ายนี้อยากให้ปีเตอร์ฝากอัลบั้ม
ค่ะ
ครับผม
ชุดนี้ครับเชิญครับ
ครับอัลบั้มของผมก็ ในอัลบั้มปีเตอร์ ลำวงย้อนยุคหรือว่าปีเตอร์ชาโด
ปีเตอร์ชาโด
ปีเตอร์ท็อปไลน์ชาโด
ครับผม
อีกประมาณสัก3เดือนก็เสร็จสมบูรณ์ตอนนี้ได้ประมาณ 70% กำลังอยู่ในช่วงของการใส่ดนตรีสดอยู่ยัง้ไงถ้าอัลบั้มชุดนี้ออกมาก็
โอ ครับ
ฝากให้พี่น้องแฟนเพลงได้มันกันด้วยครับขอบคุณครับ
นะคะพี่ปีเตอร์ยังไม่ไปไหนนะคะยังมีอีกหนึ่งบทเพลงที่จะมาฝากกันชื่อเพลงอะไรนะคะ
ครับ
ไม่รักแกล้งหลอก
โอ้โหนี่
ไม่รักแกล้งหลอก
สุดยอดมากเลยนะฮะ
เป็นแนวชาโดดนตรีชาโด
ค่ะอ่ะต้องรับฟังกันเลยนะแต่วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ปีเตอร์มากๆเลยค่ะขอขอบคุณค่ะ
ยินดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครั บ นี่ครับนี่คือเรื่องราวนะครับของผู้ชายคนนี้มากด้วยความสามารถนะครับเป็นทั้งนักร้องแล้วก็นักแต่งเพลงนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะฮะวันนี้เวลาของเรานะครับหมดลงแล้วครับผม
ค่ะ ใช่แล้วนะคะสามารถติดตามได้นะคะกับรายการดีๆแบบนี้นะคะลูกทุ่งไทยแลนด์นะคะร้อยเพลงรักล้านเพลงดัง
เกาะกระแสลูกทุ่งกับลูกทุ่งไทยแลนด์
ลูกทุ่งไทยแลนด์อย่าลืมนะคะช่องท ในการรับชมนะคะถ้าเป็นช่อง
ครับ
66 นะคะ รับชมได้ที่กล่อง PSI ค่ะ ถ้าเป็นช่อง 73 นะคะ สามารถรับชมได้ที่กล่อง Big 4 Leotech InfoSat ThaiSat ค่ะ
ครับ
ช่อง 93 นะคะ รับชมได้ที่กล่อง QSat Dynasat ค่ะ และอย่าลืมนะคะแอปพลิเคชันนะคะ เข้าไปดูได้เลยของ PSI นะคะ
ฮะ ครับ
ก็ไม่ว่าจะเป็นทั้ง iOS ด้วยนะคะ
แล้วก็ Android
หรือจะเป็น ระบบ Android ก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ไปกดไลค์กดแชร์ได้นะคะที่แฟนเพจ
ครับ
66 Channel
รายการของเราออกอากาศนะครับวันเวลานะครับพฤหัสแล้วก็วันศุกร์นะ2วันด้วยกันเวลา 18:30 น.ถึงเวลา 19:30 น.นะครับเอาละวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับเรา3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ
ตรองดูสิอกใครไม่พังเธอทำให้ฉันหวังคลั่งไคล้ ทำมารยาว่ารักจับใจที่ไหนไม่รักแกล้งหลอก เธอไม่รักแกล้งหลอก จะเอาอะไรทูลให้ทั้งนั้นโทยังทำฉันแทบช็อก เที่ยวโฆษณาว่าฉันกิ๊กก๊อกโทษเธอไม่รักแกล้งหลอก เธอไม่รักแกล้งหลอก ตรองดูสิอกใครไม่หักเธอมีที่รักนักเรียนนอก มาเดินควงให้ฉันช้ำชอกโทษเธอไม่รักแกล้งหลอก เธอไม่รักแกล้งหลอก น่ารักมากแดนเซอร์มาเต้นเพลง Shadow กับเรา ไม่รักแกล้งหลอก ตรองดูสิอกใครไม่พังเธอทำให้ฉันหวังคลั่งไคล้ ทำมารยาว่ารักจับใจที่ไหนไม่รักแกล้งหลอก เธอไม่รักแกล้งหลอก จะเอาอะไรทูลให้ทั้งนั้นโทยังทำฉันแทบช็อก เที่ยวโฆษณาว่าฉันกิ๊กก๊อกโทษเธอไม่รักแกล้งหลอก เธอไม่รักแกล้งหลอก ตรองดูสิอกใครไม่หักเธอมีที่รักนักเรียนนอก มาเดินควงให้ฉันช้ำชอกโทษเธอไม่รักแกล้งหลอก เธอไม่รักแกล้งหลอก เธอไม่รักแกล้งหลอกโอ้เธอไม่รักไม่บอก